สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ มาดามไปทำแกงต้มข่าไก่ค่ะ ใส่หัวปลีนะคะนี่ค่ะหัวปลีของเราค่ะ นี่ค่ะหัวปลีนะคะ แล้วก็จะมีสะโพกไก่ค่ะ สะโพกไก่นะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ หอมแดงค่ะแกะเปลือกออกค่ะก็มีกะทิค่ะกะทิกล่องค่ะ มีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีผักชีไทยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าค่ะ ทีนี้เราก็จะปอกหัวปลีกันเลยค่ะ มีมะนาวด้วยค่ะ มะนาวหอมๆค่ะ เราจะใส่มะนาวไปก่อนนะคะ ใส่มะนาวไปในน้ำก่อนนะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้นะคะแล้วไปล้างไก่กันเลยค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะเอาแต่เนื้อนะคะ มันจะบุกหัวปีไอ้พริกขี้หนูนะคะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ มันจะล้างหัวปีค่ะที่เราแช่ไว้ค่ะ เราจะเอาล้างน้ำมะนาวนะคะน้ำส้มสายชูที่เราแช่ไว้ล้างออกค่ะ เขาจะไม่ดำสวยสะอาดนะคะ อ่า ไส้ออกนะคะ นี่เราก็จะต้มหัวปลีก่อนนะคะ พอแล้วเราก็จะไปตักใส่หม้อนะคะฝานะคะ จะใส่ ตะไคร้นะคะ ข่าค่ะ หอมแดงใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ แต่ไม่พริกขี้หนูสวนนะคะ ตามด้วยไก่ค่ะ เราจะต้มให้ไก่เขานุ่มดีนะคะ ใส่หัวปีลงไปแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะลดไฟกลางค่ะ ต้มข่าไก่เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ แล้วใส่กะทิลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะชิมดูนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ตามนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ พริกขี้หนูที่เราทุบไว้ค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วจะใส่มะนาวลงไปค่ะ เราจะไม่ใส่ตอนที่เราตั้งไฟนะคะ เพราะจะทำให้มะนาวขมนะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ต้มข่าไก่ หัวปีของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานนะคะ เราก็จะชิมดูก่อนนะคะ ก็จะมีความมันของกะทินะคะ เราจะใส่ตอนที่เราใช้ไฟกลางค่ะ ถ้าเราไม่เปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวได้ค่ะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มไก่ ต้มข่าไก่ใส่หัวปีค่ะ ของมาดามก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยค่ะ เราจะต้มไก่ให้นุ่มก่อนค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ต้มไก่ใส่ ต้มข่าไก่ใส่หัวปีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ